สวัสดีครับ ท่านผู้ชม วันนี้พบกันตอนเย็น ตอนนี้ผมอยู่ที่ ห้วยคลองน้ำตาย หรือที่เขาเรียกกันว่าคลอง น้ำตาย ตอนนี้ เขาเปลี่ยนสายห้วยท่านผู้ชม ห้วยนี้ไม่มีน้ำแล้วนะครับนี่เมื่อวานยังมีน้ำเพราะว่า ปีที่ผ่านมานั้น น้ำ ได้วิ่งไปทางด้านนู้นนะครับ ทิ้งสายเดิมคืออยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ครับท่านผู้ชม แต่เมื่อวานนี้เขาเอาแมคโคร มาขุดท่านผู้ชมขุดแล้วก็เปลี่ยนทางน้ำ เพราะว่าทางนี้ถ้าปล่อยอีกก็คงจะวิ่งเข้าไปแทงสวนผลไม้นะครับ ก็ เปลี่ยนแปลง ทางน้ำไหลท่านผู้ชม ด้านขวานี่เป็นสวนปาล์ม สวนปาล์มน้ำมัน เดี๋ยวเดิน ล่องดูนะครับล่องไปที่ สภาพห้วยที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าแมคโครขุดไปได้ ขนาดไหนนะครับ พอดีเมื่อวานนี้ท่านผู้ชมไม่ได้มานะครับ ตอนที่ไม่รู้ว่าแมคโครลงมา ขุด ลำคลองแห่งนี้นะครับ ก็เลยพลาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าท่านผู้ชมมาดู คลองสายใหม่นะครับที่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ว่าขณะนี้ก็ยังมีน้ำ ให้เห็นอยู่นะครับนี่ น้ำก็ยังถือว่ายังไม่แห้งนะครับ นี่รอยขุดนี่ก็เป็นขี้โคลนนะครับนี่ คงจะเดินไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนี่จมแล้ว เพราะว่าน้ำ ขี้โคลนไหลมาจากทางด้านนู้นท่านผู้ชม สงสัยจะต้อง ย้าย ขึ้นไปบนฝั่งแล้วก็เดินไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ติดแล้วท่านผู้ชม ติดลมแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวขึ้นยืนบนฝั่งก่อนนะครับ ตรงนู้นท่านผู้ชมเมื่อกี้นี้ติดลมไปไม่ได้ ตรงนี้น่าจะลงได้ดูสภาพแล้วนะครับ นี่คือ คลองน้ำใต้ท่านผู้ชม ลำห้วยใหม่ท่านผู้ชม ก็ถือว่ายังเป็นขี้โคลนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานสดๆร้อนๆ เดี๋ยวจะเดินลงไปในลำห้วยนะครับว่า ตรงนี้มี มีขี้โคลนหรือเปล่า พอตรงนี้พอเดินได้นะครับแต่ต้องยุบนิดหน่อย เดือนนี้ก็เป็นเดือน มกราคมท่านผู้ชม ก็ถือว่าเป็น ต้นเดือนอยู่ เมื่อวานนี้ฝนตกลงมานิดหน่อย สร้างความชุ่มชื้น ให้กับผืนไร่ผืนนาพอสมควรนะครับ ส่วนมากจะเป็น ก้อนหินขนาดเล็ก ตรงนี้ และทรายท่านผู้ชม นี่คือทรัพยากรน้ำที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะครับ อันนี้เป็นลำห้วยที่ ทำออกมาใหม่นะครับขุด เปลี่ยนทางน้ำเพื่อให้ ลงมาสายเดิม คือเดิมๆคือไหล อยู่ตรงนี้นะครับลำห้วย ก็จะเห็น ว่าน้ำ ค่อนข้างที่จะใสแล้วก็ มีความ สะอาดเลยทีเดียว ท่านผู้ชม ก็ระยะ ในการเดินในการขุดตรงนี้ก็ประมาณหนึ่งร้อยเมตรท่านผู้ชม แมคโครนี่ทำได้ทั้งหมดนะครับ เปลี่ยนแปลงทางน้ำสับ ต้นปาล์มน้ำมันก็ทำได้ท่านผู้ชม ก็ยังยุบอยู่นะครับเดินนี่ก็ยังยุบอยู่เพราะเป็นดินโคลน ยังไม่อยู่ตัวนะครับ ปีนี้ก็จะต้องดูสถานการณ์เรื่องน้ำ ท่านผู้ชมว่าน้ำจะมี พอใช้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผมไปอัปเดตที่ห้วยสะเคหรือว่าที่ป่าดิบชื้นนั้นก็แห้งไปประมาณสองร้อยเมตรแล้วนะครับตอนนี้ แต่ที่น้ำตกห้วยสะเคยังไม่ไปไม่ถึงนะครับ เสแล้วท่านผู้ชม ดินดูด ขี้โคลนดูดท่านผู้ชม ใส่รองเท้าแตะมานะครับนี่ ไม่ได้ใส่บูทมา นี่ใกล้จะถึงแล้วนะครับ สงสัยจะเดินตามลำห้วยไม่ได้นะครับต้องต้องหาทางขึ้นนะครับนี่ นี่ รอยดินที่ขุดขึ้นไปอยู่ทางด้านนู้นนะครับนี่ เดี๋ยวจะต้อง ขึ้นทางด้านนี้นะครับนี่ แม้สวนี่ท่านผู้ชมเวลา จะขึ้นจะเดินรู้สึกว่า จะ ไม่ค่อยสะดวกนะครับมีการติดขัดมีการอึกอัก นี่แหละครับ ที่ผ่านมาสามสิบกว่าปีที่ผ่านมานี่ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่พอมาระยะหลังนี่ พอสูงวัยขึ้น ไม่ดีเลย นี่นี่ก็เป็น รอยที่ แมคโคร ขุด ขึ้นมานะครับนู่นขึ้นมาจากลำห้วยเดิม เดินไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นขี้โคลน เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมให้สุด ดูแล้วสถานการณ์ท่านผู้ชมปีนี้น้ำน่าจะนะครับน่าจะ น่าจะแห้ง ไม่ทันไหนนะครับ นี่ตรงนี้อาบได้นะครับนี่ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นดินโคลนท่านผู้ชมนี่ ที่นี่ตำบลทับปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ วันนี้อยู่ที่ คลองน้ำตาย ที่บ้านห้วยตู้ เพราะว่าตอนนี้น้ำ แตกสาขาไปทางด้านอื่นท่านผู้ชมก็เลยต้องเอาแมคโครมา ทำการตกแต่ง นี่ครับคลองเดิมนะครับ จะเห็นภูเขาเขียวๆนู่นครับ นั่นคือป่าดิบชื้น เทือกเขาพนมเบญจา ระยะทางก็ประมาณ ร้อยกว่าเมตรนะครับ เดี๋ยวจะหันหัวกลับ นะครับนี่ นี่คือจุดเริ่มต้นนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่คือร่องน้ำ ร่องน้ำที่ เดิมๆไหลไปทางนี้นะครับ อันนี้เอาดินปิดไว้ แล้วก็ขุดตรงนี้ให้น้ำไหลไปตามร่องน้ำเดิม เพื่อเบิกคลองนะครับไม่ให้ไปหลายที่ ไปหลายสายท่านผู้ชม แต่ก็ดูสภาพแล้วถ้าน้ำมาเยอะๆก็ไปหมด แถวนี้ไม่มีเหลือ ต้องเบิกออกไปอีกนะครับถ้าดูสถานการณ์นะครับ เดี๋ยวเดินลงคลองทางนี้นะครับ ลำห้วย ห้วยกับคลองก็เป็น คำเดียวกันนะครับ แปลความหมายมาก็ลำห้วยลำคลอง แต่ถ้าหากว่าเป็นแม่น้ำก็ เป็น แม่น้ำที่ใหญ่หน่อย ก็เป็นแม่น้ำไปแม่น้ำโขงอย่างนี้ แม่น้ำปิง แต่ก็เป็น เหมือนเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเป็นคลองน้ำตายก็ไหลลงไปสู่คลองใหญ่นะครับเป็นคลองที่มีลำห้วยหลายๆสายไปไปประจบไปลงที่เดียวกัน แล้วก็กลายเป็นคลองใหญ่ แล้วก็ไหลลงสู่ทะเลอันดามันท่านผู้ชม นี่คือ ทิวทัศน์ท่านผู้ชม เป็นสวนปาล์มของบริษัทนะครับนี่ ตรงนี้ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ผมไม่ได้มาเขาบอกว่าได้ข่าวว่าเขาจับปลากันได้หลายกิโลก็เลยทีเดียว เพราะว่าน้ำแห้งเขามีตะภาพน้ำมีปลาดุก มีปลาช่อนท่านผู้ชม เมื่อวานนี้น้ำแห้งก็ หาปลากัน ได้เยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชม นี่คือท้องคลองนะครับ แต่ว่าน้ำก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับ อันนี้คลองเมื่อวานยังไหลแต่วันนี้ไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปแล้ว อันนี้ รอย เอามีดพลามาควันริมริมเอา หญ้าต่างๆออกนะครับนี่ เพื่อที่จะจับปลา ที่นี่ดีนะครับไม่มีปลิง ถ้ามีปลิงนี่ปลาชุกชุมแน่นอนท่านผู้ชม นี่คือ อัปเดตเรื่องคลองน้ำตาย ที่จังหวัดกระบี่ ตรงนี้ก็ยังมีวังอยู่นิดนึงนะครับไว้ดูด น้ำไปรดทุเรียน วันนี้มา ท่านผู้ชม พามาได้ชม คลองน้ำตายนะครับ ฤดูแล้ง เดี๋ยวเขาไปซะแล้วนะครับว่าจะชมปลาสักหน่อย นี่ครับท่านผู้ชมตรงนี้ไม่มีน้ำ ที่ไหลลงมาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ที่ดูดน้ำขึ้นไปรดทุเรียน ขุดเอาแมคโครขุดไว้แล้วแต่ว่าผมดูสภาพแล้วเนี่ย ขณะนี้ก็เดือนมกราคมนะครับยังต้นเดือนอยู่เลย มกรากุมภามีนาเมษา อ่า กุมภามีนาเมษาเนี่ยช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมจะฝนจะแล้ง แล้วก็ทุเรียนก็ต้องการน้ำ นี่ต้นกุ่มนี่ท่านผู้ชมนี่ ที่นี่ไม่มีใครกินเลยนะครับนี่นี่ กุ่ม ออกดอกแล้วนะครับนี่ ท่านผู้ชมก็คงจะรู้จักนะครับ เอ๊ะถ้าหากว่าเอาไปทั้งดอกนี่เอาไปดองไม่ทราบว่า อาจจะกินได้หรือเปล่าท่านผู้ชม แต่ว่า น่าจะแก่แล้วนะครับ เอาเด็ดมาดิ อ๋อกินไม่ได้แล้วท่านผู้ชมแก่แล้ว นี่ กุ่ม ต้นกุ่ม แต่ถ้ามียอดอ่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปดองได้นะครับ มีแต่ดอกเต็มเลยท่านผู้ชม มากันหลายคนนะครับ ได้กลับไปเสร็จแล้วผมมาไม่ทันท่านผู้ชมก็เลย มาดูที่ของน้องเขาที่จะได้สักกี่ตัวท่านผู้ชม แต่คนที่ไปแล้วน่าจะได้เยอะ นี่ครับประมาณนี้กุ้ง กุ้งแล้วก็ปลากอง ปลากองนี่ปลาซิวท่านผู้ชมนี่ปลาซิว ตรงนี้ปลากอง และปลากอง แล้วก็กุ้ง กุ้งอะไรครับนี่กุ้งคลอง ก็ประมาณนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมนี่คือสถานการณ์น้ำที่คลองน้ำตาย ก็มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสายน้ำเพื่อที่จะรองรับน้ำเวลาน้ำเยอะๆจะได้ไม่ไปกัด ริมริมสวนนะครับ ก็ ก็เป็นเรื่องป้องกันนะครับ ทางด้านนู้นก็เป็น สวนปาล์มน้ำมันนะครับ ทางด้านทางขวามือทางด้านนี้ก็เป็นสวนทุเรียน ปลูกกอไผ่ไว้กันเซาะท่านผู้ชม ขอบคุณครับ ที่กดติดตามวันนี้ก็คงสรุปได้แค่นี้นะครับสำหรับคลองน้ำตาย ก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับทรัพยากรน้ำที่มีคุณค่า มี ความสำคัญ เป็นอย่างยิ่ง ช่วง หน้าแล้ง มกรากุมภามีนาเมษา สามสี่เดือนนี้แหละครับ จะต้องผจญเรื่องน้ำกันต่อไป ครับ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่เข้าชม คลิปหน้าพบกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย